ขาขวาของหมอนะคะสอดไปไว้ใต้บริเวณ หัวเข่านะคะ ขา ขาซ้ายอ่ะ recheck เท้าตัวเองนะคะดำหรือเปล่า ส่วนขาซ้ายของหมอนะคะ ส้นเท้าส้นเท้านะคะเราจะใช้ฝ่าเท้านะคะไว้บริเวณใต้รักแร้คนไข้นะคะ ส่วนมือซ้าย ของหมอนะคะ จับบริเวณ มือซ้ายของคนไข้มือขวากับมือซ้ายเราจับมือซ้ายของคนไข้นะคะพร้อมยังท่าสวยยังคะ อ่ะท่าสวยพร้อมหนึ่งสองสามค่ะยืดก่อนยืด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 สามรอบก่อน stretching ก่อนสิคะลูกหนึ่ง อ่ะสอง อ่ะสามกึก จังหวะที่สามเราก็ดึงกรึกเลยนะคะดึงกรึกเสร็จนะคะ ย้ายข้างค่ะ กึกเสร็จย้ายข้างนะคะ เยี่ยมมาก อ่ะเท้าซ้ายของหมอนะคะไปไว้สอดเป็นขา ขวาขวาขวาคนไข้นะคะ อ่ะพร้อมยามท่าสวยแล้วนะคะอย่าลืมนะคะไม่จับที่ นิ้วมือคนไข้จับที่ข้อคนไข้ใช้มือจับทั้งสองข้างนะคะหมอใช้มือจับทั้งสองข้าง แขนตึงหมอแขนตึงหนึ่งยืดสองยืดสามกรึก โอเคหนึ่งยืดสองยืดสามกรึก อ่ะต่อไป ท่าท่าไทยใช่ไหมอ่ะต่อไปท่าไทยท่าพริกไทยนะคะคนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะท่าพริกไทย คนไข้นอนตะแคงข้างค่ะ มองหน้าขึ้นฟ้าค่ะคนไข้มองหน้าขึ้นฟ้า จัดท่าก่อนนะคะ มือมือซ้ายเราจับที่ข้อมือซ้ายคนไข้ค่ะไปในทิศทางเดียวกันค่ะหมอมาอยู่ฝั่งขวาของคนไข้ค่ะ หมออยู่ข้างหลังคนไข้ค่ะไม่อยู่ข้างหน้าค่ะหมออยู่ข้างหลังค่ะ หมออยู่ข้างหลังค่ะ จากนั้นนะคะใช้เข่า support ที่ก้นนะคะก้นคนไข้ เข่าซ้ายของหมอนะคะจะอยู่ข้างหน้าเล็กน้อยนะคะตั้งเข่าซ้ายขึ้นค่ะ หนึ่งสองสามยืดก่อนหนึ่งสองแล้วก็สามดึงค่ะ โอเค รั่นไหมคะ อ่าไปสลับข้างค่ะ จัดท่าสวยๆก่อนนะคะ ขาคนไข้ต้องเป็นรูปเลขสี่นะคะ รูปเลขสี่งามๆหน่อยค่ะ รูปเลขสี่นะคะ หันหน้าคนไข้มองเพดานไปนะคะ จับแขนคนไข้หนึ่งยืดสองยืดสามกรึบโอเค อาถามคนไข้ก่อนยังหายใจอยู่ไหม อ่าโอเค ฮะหายใจอยู่หมดยัง อ่ะ อ่ะยืดยืดเสร็จแล้วยืดค่ะนั่งขัดสมาธิยืดก่อนสับสับแล้วก็ปล่อยของคนไข้ละอ่ะสับสับแล้วปล่อยของออกไปใครจะเก็บก็เก็บไปนะคะอ่ะเซตนี้เสร็จ ขอบคุณทั้งคนไข้ขอบคุณทั้งหมอนะคะสาธุ
อ่าสำหรับเมนอ่าอีกสักสิบนาที